บ้านปะน่ะ หลังเล็กจังมองไม่ค่อยเห็นเลย
อ๋อค่ะ
ตรงยาวๆเลยค่ะที่รัก ไม่กล้าเสี่ยงกับอันนี้อะเขาไม่มีปืนอะ ถ้าถึงข้างหน้าก็ต้องจอดก่อนแล้ว น่าจะถึง20,000ได้สบายนะมั้งเขาว่า เขาเจอซอมบี้ตามติดมาแล้ว เช้าแล้วสบายเลย เช้าแบบนี้เขาว่าฟาร์มน่าจะสบายชิวๆเลย
หยุดไหมที่รัก
หยุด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 ก่อนค่ะมีบ้านอยู่เขาจะไปฟาร์มพวกซอมบี้ละ โอ้ยตี เจ็บจัง แล้วก็ไอ้เสบียงซอมบี้ไอ้อะไรนั่นก็เอาไปเติมได้นะ มีซอมบี้อยู่ในเต็มเลยครับ เจ็บจังมันตีเขาโคตรเจ็บเลย อุ้ยเจอดาบแล้ว ไอ้พวกไม้ไอ้นี้ทำไอ้เอาไปไอ้นั่นได้นะที่รัก
เป็นที่นั่งเหรอ
เอา ไม่เอาไปเผาได้มันเป็นไม้อ่ะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก ขายยังพอว่าเดี๋ยวน้ำมันมันต้องตุนอีก มันน้อยน้อยอยู่
แล้วเราจะเอาของมาจากกระเป๋าเลยนะ
ก็กดไอ้นี่ไงอันสโตร์ กดเหมือนเดิมมาที่รักอะ เขามีถ่านอยู่ อ้าวก็ไม่ติด อุ้ยน้ำมันเยอะแล้ว ปึ๊บ เอาติด อุ้ยเชื้อเพลิงเยอะเยอะอยู่นะเนี่ยที่รักคะ ปึ๊บ อุ้ยซอมบี้เขาได้มาเต็มเลย เสบียงฉุกเฉิน ซอมบี้เต็มเลย <laughs> พวกหนังสือเอาไปไอ้นั่นได้ไหมวะ เชื้อเพลิงแม่งเลย
เหรอ
ดู มันเกะกะอะที่รักพวกหนังสืออะ เอาไปเผาเลยก็ได้นะครับที่รัก ลังนี่มีประโยชน์หรือเปล่า ฟูแล้วเตรียมออกรถได้แล้ว ล็อกหมดยัง โอเคลุยได้เลยครับที่รักครับ น่านแล้วที่รักไปกดอะไรมาเนี่ย ล็อกติดไว้เลย เอา เรามาติดอะไรเขาเนี่ย <laughs> นาน ลองดูความโซนลองดูความโซนเอา ติดยังเนี่ยที่รัก ลุยกันก่อนจะมืด ที่รักบอกเขาด้วยว่ามันมีบ้านอยู่หรือเปล่าซ้ายขวาเนี่ย น้ำมันเหลือเฟือเลย นี่ไงที่รัก เราถึงไอ้ตรงนี้แล้ว เอา มันไม่จอดให้ <laughs> เอาของไปขายกันที่รัก ที่รัก อย่าเพิ่งไป เอาของไม่ขายไม่ใช่แล้วหรอก เฮ้ยมันมีอะไรอยู่อ่ะเดี๋ยวที่เราไปฟาร์มข้างหน้านั้นได้อยู่นะมันมีบ้านอยู่ นี่ที่รักแบ่งกันไปขาย เดี๋ยวไปฟาร์มข้างหน้าได้อยู่ ตรงไหนที่ trade นี่ไง trading ที่ขายอยู่นี้ค่ะ อุ้ย35หมด ไปฟาร์มข้างหน้านั้นได้อยู่เขาเห็นบ้านอยู่ ฝั่งขวาฝั่งนู้นอ่ะเขาเห็นบ้านอยู่ ตั้งแต่เล่นเล่นมาเขาได้ปืนมาก็ตอนที่เขาเล่น นอกรอบเนี่ยแหละ เนี่ยบ้านเขาเห็นบ้านอยู่ไอ้ตรงนี้มันเป็นรังของแฟรงเกนสไตน์มั้งถ้าเราจำไม่ผิดอะ เอาไว้สำหรับสร้างหุ่นอะไรสักอย่าง ฝั่งเขาอะฝั่งเนี้ย ของฟูอยู่นะ ที่ที่เขาเคยฟาร์ม
ที่รักมืดแล้ว
เอ๊ะเขากดผิด
เออ
มนุษย์หมาป่า
โอ้ เสียงแบบ อุ้ยที่รัก
อุ้ย แย่แล้วน่ะโอ้โห